สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับนิชินิชาอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเรากำลังจะไปซ้อมกัน ซึ่งคือเมื่อวานอะเราก็ ซ้อมไปซ้อมเหมือนกันแหละอันนี้วันซ้อมวันที่สองคือเราก็ถ่ายถ่ายไว้เมื่อวาน แต่ว่าไม่ได้เปิดคลิปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายเก็บบรรยากาศตอนซ้อมไว้ นี่ค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็กำลังจะไปซ้อมกันเนาะที่เดอะมอลล์ คือตอนเนี้ยเสียงรถมันค่อนข้างดังพอสมควรเลย งั้นไปเจอกันที่เดอะมอลล์นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่เดอะมอลล์เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่ง เราไม่มีที่ซ้อมค่ะ รอตอนนี้เรากำลังรอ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 คุณคิมมี่จัง คุณคิมมี่กำลังนั่งรถมา ทุกคนจะได้ยินเสียงเราไหม รอบนี้นะคะ ตัวที่เราจะคอสมันเป็นตัวที่เราแบบอยากคอสมากทุกคนเวลาที่แบบ ว้าว โปรเจกต์สานฝันค่ะ เราจะแอปไม่บอกอีกก็ไม่ได้นะ เพราะว่ายังไงปกคลิปมันก็ โอเค แจ่มแจ้งบอกอยู่ คอสน้องอาร์ตี้ค่ะ แต่ว่าเวอร์ที่เราอยากคอสจริงๆอ่ะ คือเวอร์เล็ เวอร์ เวอร์บูเดตองนะคะที่ในงานอันนี้ แต่ว่าตัวที่เราได้คอสจริงๆก็คือคนละเวอร์นะคะ เป็นเวอร์ตอนเด็ก ส่วนตัวพี่มี่นะคะ ก็ต้องรอดูของพี่มี่เองนะคะ ว่าพี่มี่คอสเวอร์ไหน จะไม่ spoil ของพี่มี่นะคะ ไว้ค่อยตอนซ้อมแล้วมาถ่ายอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้พี่มี่มาแล้วนะคะ ต้องดำๆอ๋อ ใส่นี่โอเค ค่ะซ้อมห้านาทีที่เหลือนั่งเมาส์กัน ทั้งวัน ดูว่างแล้วก็เหงามากเลยเราจะไปหาอะไรกิน แต่ว่าเราหนูไม่มีแมสอะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ <laughs> ซ้อมเสร็จแล้วนะคะอาจไม่ได้ถ่ายตอนเดินซื้อของไว้เจอกันวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เซ็นทรัลแล้วนะคะ เรากำลังจะไปหาพี่มีกัน มีคนมาสายแหละ คนนั้นคือนายานะ ฉันเอง เจอพี่มีแล้วค่ะทุกคน
แต่งตาสวยมากเลยวันนี้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซีดีไปให้เขา
อุ๊ย ไป ไปไหนอะเอา
เจอกันที่งาน
นางฟ้า เรากำลังจะเดินไปตรงแถวแถวงานนะคะ ก็
โคตรเฉียด
อุ้ย คิมิจัง คุณคิมิจัง ค่ะทุกคนข่าวด่วนข่าวใหญ่วันนี้นะคะ เป็นภารกิจตามหาถุงเท้าให้พี่มี่ค่ะ ถุงเท้าอยู่แห่งหนใด
มาตา
ไม่มี
คือถุงเท้าที่มัน
แบวมากเลยอ่ะ
เออ
นี่เราลงมาชั้นใต้ดินนะคะ เพื่อมาหาถุงเท้า
เหมือนอย่างนี้ไม่มี
ไม่เป็นโซนเสื้อผ้าไงจะมีไหม ดูดูดูโอ้ยรองเท้า มีไหม
หาแบบไหนลูก
ถุงเท้าแบบนี้ค่ะโลลิ
รองถุงเท้าอ๋อถุงเท้าแบบนี้ไม่มีค่ะมีแต่เป็นประมาณนี้ค่ะ
มีแบบเนี้ยค่ะ หรือจะฟ้า
ฟ้า เอาฟ้าหรือขาวอะสรุปจะเอาขาวหรือเอาฟ้า
อ่ะ เลือกให้ดู
ขาว อะ สรุปเอาอะไร
เออหนูว่า
ขาวเพราะว่ากระโปรงมาสีฟ้ามันจะได้ตัดกันไง
ทุกคน เลือกไหม ให้ทุกคนเลือกสิ
เขาจะเลือกยังไงเราต้องซื้อตอนนี้
อ่ะใช่เหรอ
เปิดโพลค่ะ
ไปสีขาว ได้แล้วค่ะ พี่มี่ ไม่ใช่ว่าโบ๊ะบะเนาะ
เออ เจอนี่อ่ะ ตอนแบบเจอนี่ แต่ตอนเนี้ยไม่ได้ได้เราเก่า
หนูอยากได้เทปเอามาค่ะ แต่ว่าอยู่อยู่ตรงนี้
ติดมือพี่ไป
เดี๋ยวตัดภาพกันเราไปบรี เดี๋ยวบรี ตัด
เราไปเจอกันตอนที่แข่ง
เออมาไปเจอไม่เอาไปเจอกันอยู่ข้างบน
เฮ้ย ตอนที่ซ้อม
ข้างบน
ก็ที่ซ้อมไง
ไม่รู้จะไม่รู้จะ
ก็จะขึ้นไปซ้อม
เจอกันอีกทีตอนที่จะกดเอาหยิบขึ้นมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้จะหยิบขึ้นมาถ่ายตอนไหน
ขี้โม้ขี้โม้ขี้โม้ ปิดผักไปไปซื้อ
เรากำลังจะไปหาอะไรกินกันค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย เจอใครอ่ะ
น้อง
เอ้ยเจอใครอ่ะ
เขาเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นอาร์ตี้ค่ะ
นี่น่ารักเอาหายหาย สู้
มาเต้นเหรอ เดี๋ยวรอดู อ๋อ โอ้จะตำตาอยู่แล้ว เราเข้ามาในมินิมาร์ทแล้วนะคะ กินอะไรดี เดี๋ยวรอเราได้ของกินแล้วค่อย มาดูอีกรอบหนึ่ง เราไปกดน้ำเล่นกัน อยากเล่น แม่เรากินอะไรเอ่ยแต่ว่าเราอ่ะซื้อน้ำมาแล้วนะ เราซื้อน้ำมาแล้วอ่ะ แล้วเราจะกดอะไรอ่ะ ตามมา หลังเลย
ปาร์ตี้
นี่ทุกคนเรามีมงกุฎแล้ว ทุกคนเราลงมาข้างล่างแล้วค่ะ คอนแทค ด้วยผมด้วย เฮ้ย
คอนแทคเข้าเฟรม
มีคนเข้าเฟรม ไป เดินตรงงานกัน คลิปวันนี้ก็จะไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะคะ เรายิ่งเราแข่งด้วยใช่ไหมมันก็จะยิ่งวุ่นวายแล้วก็ยิ่งไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเลย แล้วก็ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่า ดูสิ เฮ้
เต้นไหมเนี่ย
ฮะเต้นไหนแรนดอมเหรอ
เต้นไหมเนี่ยเต้นโคบเนี่ยเออ
แรนถ้าถ้าเต้นพักเกอร์ถ้ามันมีใช่ไหม ใครคะ ชิชา
ขอบคุณมากๆค่ะ
โป๊มีคนโป๊
อ๋อ
มีคนโป๊
งานไฟไหม้ เจ้าหญิงอาร์ตี้ทั้งสอง คนถามแบบ คอนทีมไม่ใช่เหรอคะทำไม
ทำไม
ตัวเดียว
ใช่
คนละเวอร์ชันคนละเวอร์ชัน
ก็
อันนี้น่าจะเป็นชุดหน้าปกไหม
ผมกำลังกำจัดอบิสอยู่
ของเราทีมฮานา and คิมมี่คอสเพลย์อาร์ตี้ครับ
เดี๋ยวจะพูดหนีห่าวอ๋อนี่ฉันเข้ามาอยู่ในนิยายเหรอเนี่ย แล้ว นิยายที่ฉันอยู่ มันคือเรื่องอะไรกันนะ ทุกคนรู้ไหม เออ เอ๊ะ ชุด อย่าบอกนะว่าฉันเป็นเจ้าหญิง เจ้าหญิง เจ้าหญิงอาทาเนเซียนี่ ฉันต้องตายตั้งแต่อายุยังไม่ถึงสิบแปดเลยเหรอ โอ้ my god คือแบบทำไมชีวิตฉันมันน่าแบบ อาภัพขนาดนี้
อ๋อ อ๋อโอเคต่อ นี่ฉันตกมาอยู่ในนิยายเหรอเนี่ย ผมทองอย่างนี้ สีนี้ก็ไม่ใช่หรอ
และนี่คือฮานา and คิมมี่นะครับเจอหรือยังว่าใครคืออาร์ตี้ตัวจริง รู้สึกว่าอยากได้ทุกอันเลยนะ
เป็นไงคะ
เช่นเคยนะครับ
เป็นไงบ้างคะ
จับขึ้นมาจากใน
กาวมาก
กล่องนี้นะฮะของใคร
เจอหรือยังคะแม่ปลาบู
ไม่เจอแม่ปลาบู
ง่ายเลย
รู้สึกว่าเอื้อยมารอแม่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
กล่องกุญแจ อันนี้นะอันนี้นะ
เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้าง
เดี๋ยวเนี่ยนะโอเคนะเดี๋ยวเราจะขึ้นมาก่อนเลยว่า
อาการออกอยู่ดูรู้
เขินเขินมากเขินค่ะเขินเขินเขินไม่มีคำบรรยายไม่มีคำอื่นนอกจากเขินแล้วโคตรเขินเขินชิบหายเลย
เวลาก็สองวิ
เขิน โอเค number one two three four five I love you.
โอ้ไปดีกว่า
นี่คือคุณเชิญคุณเคลพีเคเชิญครับ
ก็ อิจฉาป้าป๋าจังเลย อิจฉาป้าป๋าจังเลย อิจฉาป้าป๋าจังเลย
ประกวดวันนี้นะครับได้รับเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทไปครองเลยนะฮะ อย่าลืมเตรียมแมสให้เรียบร้อยนะครับ นะฮะ มองกล้องนะครับผม ลุ้นระทึกไปพร้อมๆกันเพราะเราเหลืออีกสองรางวัลเท่านั้นนะฮะ และรางวัลที่ผมจะประกาศนะฮะนี่คือรางวัลรอง และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ ทีม เซนทาโร่ขอเป็นคิยูทันจิโร่ and ยู
เป็นไงคะเป็นไงคะ
นี่คือที่สองของเรานะครับ
รู้สึกยังไงคะ รู้สึกยังไงบ้าง
เลยนะแค่รับรอบ
รู้สึกยังไงบ้าง
เป็นเจ้าของหนึ่ง โอเคนะครับ มองกล้องพร้อมกันครับผม กดไลค์หน่อย ขอแบบเฮอีกรูปหนึ่งเฮไหมเฮเฮอีกรูปหนึ่งครับส่งเสียงพร้อมกันออกมาหนึ่งสองสามเฮ โอเคนะครับขอบคุณทุกทีมและกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับสำหรับคุณมงคลศิริเลศครับผู้จัดการอาวุโสแผนกงานระบบศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าพระนครราชสีมาแห่งนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะที่ให้เกียรติมอบรางวัล
ทุกคนดูค่ะ อ่า first date ของ ฮานะ and คิมมี่ ที่ หนึ่งสองสามค่ะที่สาม วันนี้วันของอาร์ตี้ เฮ้ดูสิทุกคน นะคะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้
บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อนกับฮานะกับคิมมี่ที่สามค่ะ
วิธีแรกทุกคน บ๊ายบาย
อืม
触れたくなる、どうかしてる。あの楽園の先に憧れている。でもね、ちょっと飛び込めないわ。こんな私のことあなたきっと笑うでしょう。